คำว่าซายอกาเซเดโมนั้นแปลว่า
<laughs> ขับเร็วได้นะ คิปเปอร์แอมโปมึงโล สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง BS Rider TH เช่นเคยนะครับผม เอาแล้ววันนี้ก็เป็นวันดี วันนี้ก็ทำกับผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนเลยทีเดียวเชียว หน้านี่ก็คือหน้ามหาลัยพะเยานะนี่พอไว้ ยังมีด่านคัดกรองหรือด่านอะไรอย่างวะ นี่นะนี่หน้ามอพะเยา ก็จะเป๊กบ้านแล้ว โอ้ย คิดอกคิดใจเอา ลาก่อนเมียงพะเยาจะปีกเมียงเชียงไฮ้แล้วนะเดี๋ยวสิ้นเดือนป้ากันใหม่เนอะเฮ้อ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  ไปวันนี้ให้ขับรถปิกบ้าน กับประมาณ130 กิโลนะครับ เขาก็จะขับไปเรื่อยๆครับอิดกับพัก แดดกับฮ้อนนะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับขับรถนี่นะ ขับรถกลางแดดฮ้อนๆกับไข่ลับอีกนะครับหลายคนคงจะ เป็นกันนะครับผมก็เป็นนะครับ ขับรถฮ้อนๆนี่เรียกว่าตานี่เริ่มมอยมอยไข่ลับแล้วนะ อันตรายนะครับเขาก็ต้อง แวะข้างทางไปล้างหน้าล้างตาตีปั๊มน้ำมันให้สดชื่นก่อนนะครับ โอเคนะไฟขายเหล้าเนี่ยลงแวะข้างทางเลยนะ เอาอย่าฝืนขับต่อนะครับมันจะเกิด อันตรายต่อผู้อื่นได้นะครับ อันตรายต่อทรัพย์สินของเฮาตัวนะครับ ขับไปจอนเปิ่นตายอ่องเหียนั่นเฮาก็ติดคุกแหมละ บ่คุ้มนะครับบ่คุ้ม เฮาไข่รับเฮาก็จอดข้างทางแวะปั๊มน้ำมันนะล้างหน้าเห็นน้อยให้มันสดชื่นนะ ขับไปต่อนะครับ หู้กอสู่เขา <laughs> ไปแล้วครับก็ขับไปต่อละเอียไปต่อไปต่อ นะครับเราจะขับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องแวะ ปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันก่อนนะครับเพราะว่า2 ขีดนี่ บ่พดบ้านแน่นอนนะ แต่เจ้าเติมมา60หมดลึ่งเลยนะครับ60จืด จืบ95 60ครับ
คำว่าซายอกาเซเดโมนั้นแปลว่าอะไรสักที
โอ้ครับ ไปครับผม มีแหงไปต่อแล้ว โลก X Max สีดำทมิฬสวยงามตามท้องเรื่อง แต่ ได้แต่มองแต่จับต้องบ่ได้นะครับรถนี้ กันเราต้องจัดท่าในการนั่งสักนิดหนึ่ง มันไม่ไหวแล้วเมื่อยแก แหมประมาณ70กิโลนะครับ ถ้าไปบ้านผมก็บวกไปแหมประมาณ30กิโลกันร้อย แหมร้อย โอ้ย ไปทำไมจะขับไป ต้องก็ ไปแบบเชลๆเหมือนเดิมนะเชลๆนะครับเชลๆ โอ้หลายแล้วคอกระเริ่มแห้งแล้วผมขอแวะซื้อน้ำ สักแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้บ่ไหวแล้วคอแห้งแก โอ้ย ปลาท่อ บักมาเล่นนะพอหัน ลอยเลยนะครับตะกี้นี่ปลาเถอะ แต่วันนี้น่าจะมีร้าน น้ำมีก็ นั่น มันต้องมีกับร้านน้ำแต่วันนี้นี่ โอ้เป้าเอาอยากกินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่าแล้วคอแห้ง เลยไอ้สัตว์ ไปพอตั้งนานแล้ว ตั้งนานอาจจะมีก็ได้ ว้าอยากกินน้ำ โอ้ครับเลยนะฮะอันนี้ปัจจันหันไปแก ตั้งนานนี้มันต้องมีนั่นแหละ เฮ้ย มีที่ไหนแล้วก็แวะปั๊มน้ำมันก็ได้วะ โอ้ย ขอแวะกินน้ำกำเนี่ยทุกคน ไป ขอพักแป๊บหนึ่งขอแห้ง ไปกินน้ำไปตีเรียบร้อยแล้วไป รุด ไป เราก็เดินทางกันต่อเลย ฮ่า สดชื่นสดชื่นแล้ว สดชื่นแล้วไป แวว แวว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  <laughs> ครับเร็วได้ นะ คิปเปอร์แอมโปมึงโล ยัดยัด โอ้ โอ้ยขออภัยรถติดตัวตั้งหลังตัวนะครับมันขับเร็วกว่านี้บ่ได้แล้วนะครับ อู้ก็ครับเร็วมันก็ขึ้นหัวห้าเนี่ยกะ โอ้ย นี่แหละครับคนใส่ไทสั้นหาปิกไปก็ต้องไปล่างรถแฮม โอ้ ย สภาพ เละเทะละละเละตุ้มเปะ หาเกียรติคิง รถน้ำหาเกียรติคิง อากาศร้อนๆนี่โดดน้ำสักตั้ม นะมึงเฮ้ย ตอนนี้กับเปี้ยนะเต็มตัวนะครับเหมือนอาบน้ำเลยนะตอนนี้ นึกว่าเล่นสงกรานต์มา ฮ้อนขนาดเลยนะสุเขาหูก่อ โอ้ ตายตายแต่ ย่า ถึงแล้วเว้ยถึงบ้านแล้วสุเขา คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ อิดขนาดนักนี่นะโอ้ย ไปครับ บ๊ายบายทุกคน ปะกันใหม่คลิปหน้า <laughs> เฮ้ย รถกู